สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า จ๊ะเอ๋ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกการติดตามพี่น้องจ้า ชมสวนคุณยาย ชมสวนคุณยายนะคะ เบิ่ง สะออนหมากหุ่ง สะออนหมากหุ่งคักพี่น้องจ้า เบิ่งหมากหุ่งพวงพวงพู้นนะ หมากหุ่งพวง หมากหุ่งก้านยาวพี่น้องจ๋า เคยเห็นอยู่บ่ มะละกอก้านยาวนะคะเนี่ย เบิ่งพู้น มันยาวลงฮอดขี้ดินแล้วได้นี่ พู้นเป็นก้านลงมาจากพู้น พู้น เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ตาสะออนคัก หมากหุ่งพี่น้องจ๋า หมากหุ่ง
มะละกอ
มะละกอก้านยาว คุณยายบอก นี่ดีเบิ่งพู้น นี่ไงคะ
หมากหุ่งติ้งพี่น้อง บ้านเฮาเพิ่นว่าหมากหุ่งติ้ง
เบิ่ง
มันเป็นยาเด้อพี่น้องจ้า
ตำกะแซ่บยาย กรอบแท้
ตำกะแซ่บ มันกรอบพี่น้อง เป็นยาพร้อม เอาไปเฮ็ดบุญกันเด้อพี่น้องเด้อ
คุณยายสิตัดหมากหุ่งไปทำบุญพี่น้องจ้า
ไปทำบุญที่โรงเรียนจ้า วันที่ 4 บ่บุญโรงเรียน
เออ บุญ มื้ออื่นเขาห่อข้าวต้ม มื้ออื่นห่อข้าวต้มวันที่ 4 เอาคอเอาอันนะ กองข้าว เอาข้าวไปโฮม เอาพี่สังไป มื้ออื่นก็ต้องเก็บ มื้ออื่นก็เก็บไปเฮ็ดบุญอีกโรงทานพี่น้องจ้า ตำหมากหุ่ง วันนี้เอาไปโรงเรียน วันนี้มื้ออื่นบุญน่ะ โรงเรียน
มีแต่ผู้อยากได้แนวเด้อ อันนี้เอาไว้เอาแนวมาเด้อนี่ พวกขึ้นใหญ่ๆนี่ เพราะว่าเขาอยากได้แนวมัน
อยากได้มันแนวหมากหุ่งติ่งบ่
เออ เขาอยากได้แนว
บางคนก็ปลูกบ่เป็นยาย
มันตำแซ่บบ่ โอ้ย มันเป็นแนวมันอันนี้ บ่ เฮ็ดจั่งใดมันก็เป็น
บ่ นึกว่ามันเป็นตัวผู้แล้วมันเป็นแบบนี้
บ่ อันนี้พันธุ์นี้ต่างหาก
บ่ ทุกที่มันอัน ถ้ามันเป็นอันตัวผู้มันสิบ่เป็นหน่วยเนาะ มันก็เป็นอันงวงแบบนี้ล่ะ
มันเป็นพันธุ์มันต่างหากอันนี้ค่ะ เป็นตัวหยังมันก็เป็นหมากคือเก่า เอาไปตื้มหมู่พี่น้องเอ้ย
เอาไปตื้มกัน เอาบ่หลายดอก ผู้ละนิดผู้ละน้อย บุญโรงเรียนพี่น้องจ๋า เขาเฮ็ดอัน หาสมทบทุนโรงเรียน เขาจะสร้างห้องน้ำให้เด็กนักเรียนนะคะ เขาก็เลยแผ่ของ ผู้ใดมีหยังก็ให้เอาลงไปร่วมกัน คุณยายเพิ่นก็เลยมีหยังเพิ่นก็เอาลงไป มีหมากหุ่ง มีหน่อไม้ หน่อไม้สิบ่มีดอกนานี่พี่น้องจ๋า มันบ่แม่นหน้าฝนเนาะ เฮาก็เอาของที่เฮามีนี่ล่ะ เอาหมากหุ่ง
หมากอันสีดาอันนั้นยังบ่มาเอาอยู่ติ
เออ
สิเอาไปเจอไปส่งเลย
หมากสีดา
ตั้งหมากสีดาแล้วบ่มาเอา
ขอบคุณนะคะ เบิ่งผู้หมากหุ่งคุณยายสิบ่ให้เนี่ย ต้นใดต้นใดกับพี่น้องจ้า ทางผู้แห่งแต่ ทางผู้แห่งเหลืองล่ะยาย เก็บอยู่บ่สองหน่วยฮะ
หน่วยเหลืองมัน
บ่ ไปเบิ่งทางผู้หมากหุ่งหน่วยเหลือง มื้อนี้เก็บสองเลยบ่ยาย
เก็บเลย ต้นนั้นก็สองหน่วย
บ่ เออ ต้นผู้กระสุกสองหน่วย หมาก ยายสิไปบ่ เออ เบิ่ง เบิ่ง สุกแล้วมึง สุกแล้ว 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 เส้นสิได
เส้นทางนี้ล่ะ
เบิ่งพี่น้องจ้า หมากหุ่ง หมากหุ่ง เสแมนว่าหมากหุ่งพี่น้องจ้า เบิ่ง ต้นใดต้นใดก็ได้ ต้นไหนต้นไหนก็หมากหุ่ง อ๋อ อันนี้ฮอลแลนด์ได้เนาะยายเนาะ
เออ
ต้นนี้สวย เออ นี่ สองนี่ ต้นนี้ อันนี้หมากหุ่งพันธุ์ หมากหุ่งกินสุกแซ่บได้นี่
เปิดอันสปริงเกอร์ใส่ไว้นะ ผักสลัดผักอันนะ มื้อนี้เห็นผักสลัด
ฮอลแลนด์
อันนะ กินโอ๊กตามมันแล้วก็เก็บรถ
เบิ่งพุ
ไม่ได้มีขาย
เบิ่งพุ เบิ่งพุ
บ่ต้องเอายังอยู่
เบิ่งพุ คักพี่น้องจ้า คักคักคัก เบิ่งพุ ไปเบิ่งหมากหุ่งสุกคาต้น เบิ่งหมากหุ่งสุกคาต้น มีหยัง เบิ่งพุ ต้นใดต้นใดก็ได้ โอ้ย ตาสะออนคักพี่น้องจ้า หมากหุ่งคุณยาย ตำก็จนเมื่อยตำละ ตำบ่หมดจักเทื่อ เบิ่งนี่ ไอ้หมากหุ่งติ่งได้เนี่ยนี่ หมากหุ่งติ่งพี่น้องจ้า ตำจนเมื่อยตำละ ยังบ่อันนั้นอยู่ หน่วยนี้ก็สุกคาต้น สองหน่วยนี้ก็ได้ เบิ่งหัว เบิ่งหัว นี่อย่างงามเลยพี่น้องจ๋า สุกคาต้น สุกคาต้น โอ้ยเนาะ เก็บของบ่ทัน เก็บของบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อ แต่ละมื้อจักสิเก็บพิสัง เก็บพิสัง เที่ยงล่ะ ยังบ่ฮอดสิได้เที่ยงล่ะพี่น้องจ๋า ได้ไปมื้อละนิดมื้อละหน่อย เก็บหมากหุ่งกะ หมากหุ่งกะบางเทื่อก็บ่ได้เบิ่งมันได้เนาะ คำเก็บผักนะ เก็บผักกะก้มแต่อันอยู่ขี้ดินได้ อันอื่นก็บ่ได้เบิ่งเลย เว้นมื้อสองมื้อ อ้าว หมากหุ่งสุกอีกล่ะ โอ้ยเนาะ มื้อนี้คุณยายก็สั่งงานละหาเก็บผักสลัด เก็บอันหมากถั่ว เบิ่งในคลองไส้ไก่คุณยาย มีปลาสู่อันเลยพี่น้องจ้า ลงไปฮอดผู้สามอัน คลองไส้ไก่สามอันเลย ลงไปทางผู้ปลูกผักเมิดทั้งสองข้างทางพี่น้องจ๋า มานะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียงก็มาแวะมาเอาหมากหุ่งมาตำเด้อพี่น้องจ๋า หมากหุ่งตาสะออนคัก ตาสะออนคัก เก็บบรรยากาศมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศวันละนิดวันละหน่อยให้พี่น้องเบิ่ง สะออนสวนคุณยายก็อัปเดตให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งไปนี่ละในสวน หมากกล้วยก็งาม หมากกล้วยก็มีสุพรรณพี่น้องจ๋า หมากกล้วยหมากหุ่ง โอ้ย สะออนพี่น้องจ๋า สะออน สะออน เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอก พามาเบิ่งคุณยายเพิ่นเก็บหมากหุ่งไปทำบุญพี่น้องจ๋า เห็นเพิ่นเก็บหมากหุ่งก็เลย โอ้ย เก็บบรรยากาศจักหน่อยก่อนนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ